สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสวิชาภาษาอังกฤษนะครับ Welcome to English class and today we are going to learn about past simple tense สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับในเรื่องของ past simple tense ในรูปของการที่เราจะหาจุดผิดในประโยคนะครับ นั่นก็หมายความว่าเนื้อหาทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าของเรานั้นทำไมครับ ผิด เพราะฉะนั้น we have to find the mistakes below นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอในข้อสอบนะครับ โดยเฉพาะของครูเนี่ย ถ้าเกิดสมมติเราเป็นคนที่หูไวตาไวเราก็จะรู้นะครับว่าจุดที่มันผิดนั้นผิดตรงไหน แล้วเราจะแก้เป็นแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำไปด้วยกันพร้อมกันเพื่อที่ว่าจะได้ทำไมครับ เข้าใจได้มากขึ้นโอเคเขาบอกให้หา สามสิบ นะครับอ่าเราก็ทำไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมานับตอนสุดท้ายเขาบอก my flight to Canada นะครับ Where is Canada? Where is Canada? Very good. North America นะครับ Canada is close to U S A นะคะใช่โอเคเอามาทำพร้อมกันเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีเป็นสีแดงโอเค Last month is very special อ่าผิดใช่ไหมครับ เพราะมันเป็น past simple tense จะต้องเป็น last month was very special ลักษณะนี้ก็จะเป็นการเกี่ยวกับเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของเขาที่ไปที่แคนาดา Last month was very special. I fly by myself for the first time. การเดินทางด้วยตัวของฉันเองเป็นครั้งแรก ผิดตรงไหนครับ Very good. Fly ก็ต้องเป็น flew. I flew by myself for the first time. I am a little nervous, but it is exciting. I was a little nervous, but it was exciting. First, I take a taxi to the international airport terminal. First, I took a taxi to the international airport terminal. อ่าเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไงว่าเดือนที่แล้วทำไมครับ เป็นเดือนที่วิเศษยอดเยี่ยมมากใช่ไหมเป็นเดือนที่พิเศษใช่ไหมครับ อ่า พิเศษนะครับเป็น special พิเศษ I flew by myself for the first time ก็เป็นการเดินทางโดยเครื่องบินนะครับ ด้วยตัวของเดินทางแบบ solo trip ก็คือเดินทางคนเดียวเที่ยวคนเดียวเป็นครั้งแรก I was a little nervous ก็มีความฉันก็มีความกังวลใจนิดหน่อยนะครับ but it was exciting แต่ทำไมครับ มันตื่นเต้นเหลือเกินนะครับอ่า First I took a taxi to the international airport terminal ครับตอนแรกก็คือทำไมครับ นั่งรถแท็กซี่ไปยังสนามบินนานาชาตินั่นเองนะครับ Then I check in at the check-in counter. Very good. And walked to the depart uh, to the departure lounge at gate B sixty-four อ่าหลังจากนั้นทำไมครับ เมื่อถึงสนามบินก็ทำไมครับ เช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอินที่เวลาเราเข้าไปสนามบินใช่ไหมครับ เวลาเราเดินทาง แล้วก็เดินไปที่ไหนครับ ไปที่ departure lounge ก็คือผู้โดยสถานที่สำหรับผู้โดยสารอะไรครับ ขาออกอะไรพวกนี้นะครับ ผู้โดยสารขาออกนะครับ lounge lounge ในที่นี้ก็จะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นห้องห้องรับรองนะครับ ห้องรับรองสำหรับผู้โดยสารขาออกนั่นเองนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาเราไปเราไปแบบว่าอ่าอะไรอ่ะ ต่างประเทศนะครับ เช่นสมมติการบินไทยเขาจะมี lounge ให้เราทำไมครับ นั่งนั่งเล่นพักผ่อน หรือเป็นแบบว่าหรืออีกคำเอาจริงๆ ถ้าสมมตินักเรียนไม่รู้จริงๆ เรื่องของ lounge นั่นคือ waiting room นั่นเอง ก็คือเป็นห้องที่เรารอสำหรับเพื่อเราจะเดินทางนั่นเองนะครับ departure lounge กับ waiting room เหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวครูเขียนให้ waiting room at gate B sixty-four ก็คือที่ประตูเท่าไหรครับ B หกสิบสี่นะครับ เวลาเราเดินทางปุ๊บ มันก็จะบอกว่าเออเราไป gate ที่เท่าไหร่ gate five อ่า gate sixty-four ลักษณะแบบนี้อ่ะ I am early so I don't have to wait a long time to go through immigration and security เขาต้องเป็น I was ใช่ไหมครับ ถ้ามาถึงก่อนเวลา I was early so I didn't have อ่าถูกต้อง I didn't have to wait a long time to go through immigration and security เมื่อทำมาก่อนเวลาก็ไม่ต้องต่อคิวทำไมครับ ยาวเพื่อจะเข้าไปยังในส่วนของการที่ตรวจคนเข้าเมือง แล้วก็เช็คดูความปลอดภัยนั่นเอง ถ้าเวลาเราเข้าเดินทางต่างประเทศ ก็จะมีการ security คือในด่านของการตรวจหาพวกวัตถุปลอมแปลงอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ที่เราพกติดตัวมานะครับ immigration ก็คือสำหรับผู้โดยสารขาออกก็จะมีการตรวจดูว่า เอ๊ะมีการเดินทางจริงไหมพาสปอร์ตตรงกับหน้าผู้โดยสารหรือเปล่าลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เป็นการเช็คในเรื่องของระบบการตรวจคนการของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะครับ สำหรับผู้โดยสารขาออกแล้วก็การรักษาความปลอดภัย ใครที่พอเดินเคยเดินทางก็จะพอนึกภาพออกนะครับ Then I wait the departure lounge for about twenty-five minutes before I get on the plane. หลังจากนั้นใช่ไหมครับ I waited in the departure lounge ก็คือรออยู่ในห้องอะไรครับ ห้องรอเนี่ยแหละใช่ไหมครับ waiting room ก็คือผู้โดยสำหรับผู้โดยสารขาออกเนี่ย for about อะไรครับ twenty-five minutes before I got on the plane ก่อนที่จะทำไมครับ ขึ้นเครื่องแล้วก็รอแค่ ยี่สิบห้า นาทีนั่นเองสำหรับการที่เราจะเดินทางนะครับ เมื่อไปถึงสนามบินปุ๊บ มันก็จะมีที่ให้เรานั่งรอของเราก่อน เมื่อเราเข้าไปในตัวอาคารข้างในหลังจากที่ผ่านตรวจคนเข้าเมืองและระบบรักษาความปลอดภัย มันก็จะมีห้องให้เรานั่งรออีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้นึกภาพออก แต่ถึงตรงนั้นอาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของสายการบินว่าเขาจะมีที่นั่งพักรับรองให้กับเราหรือเปล่า หรือเป็นที่เป็น public public room ก็ได้นะครับ waiting room หรือ public room ก็ก็คือความหมายเดียวกันก็คือเป็นที่นั่งสาธารณะที่เรานั่งอยู่ภายในอาคารอของสนามบินนะครับ โอเค After I board the plane, I walk along the aisle. Oh, thirty. After I boarded the plane อันนี้ก็ที่คนไทยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ boarding pass นะครับ board อันนี้ที่นี้ก็คืออะไรครับ ก็คือเกี่ยวกับการขึ้นอะไรครับ เป็นผู้โดยสารนะครับ ก็คือขึ้นเครื่องบินนั่นเองนะครับ After I boarded the plane, I walked along the aisle อันนี้ก็คือทางเดินอะไรครับ ทางเดินระหว่างเครื่องบินนั่นเองนะครับ ทางเดินระหว่างเครื่องบินที่ไม่ที่อยู่ตรงทางเดินนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด window seat ก็คือที่นั่งริมหน้าต่าง ถ้าถ้าเรานั่งตรง aisle ก็คือทางเดินที่เราสามารถที่แบบเดินยืดเส้นยืดสายขาเราได้ง่ายนะครับนั่นเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เวลาเดินทางไกลๆผู้คนก็อยากจะนั่งตรง aisle นั้นมากกว่า เพราะว่าเวลาเข้าห้องน้ำมันจะสะดวก แต่บางคนถ้าแบบเดินทางใกล้ๆ อาจจะนั่งที่ window seat ก็จะได้เห็นวิวนะครับอ่า and and found my seat. Then I sat down and Fastened my seat belt หลังจากนั้นพอทำไมครับ พอคนนี้เขานั่งตรงระหว่างทางเดินใช่ไหมครับ แล้วก็ found my seat ก็คือก็เจอที่นั่งของเขา จากนั้นพอเขานั่งลงทำไมครับ ก็รัดเข็มขัดอะไรครับ นิรภัยอย่าง อย่างไหน เนี่ยคุณอยากจะรู้เนี่ย fasten นะครับ เรารู้จักคำว่า fast ที่แปลว่าทำไมครับ ที่แปลว่า ไวนะครับ รวดเร็วนะครับ อันนั้นเป็น adjective แต่ถ้าเป็น fasten เป็น verb นะครับ ก็คือทำไมครับ รัดเข็มขัดนิรภัย นั่นเองคือคำว่ารัดนะครับ อันนี้คือคำว่ารัด เข็มขัดนิรภัย ทันทีแล้วก็รัด เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า fasten your seat belt ลักษณะแบบนี้ โอเค I was lucky because my seat was a window seat, so I could look outside as the plane took off อ่าเครื่องบินขึ้นใช้คำว่า take off นะครับ เครื่องบินอ่าลง เราจะไม่บอกหมายจะมัง landing landing แล้วเราต้องบอกถ้าลงเครื่องบินลงหมายความว่าลงเสร็จสิ้นจบแล้วก็คือ landed นะครับ L A N D E D landed นะครับอ่า After a few hours, the flight attendant served us dinner, and then I talked to the passenger next to me. His name was Eduardo, and I was surprised to find out that he was also traveling to Vancouver to study English for the summer. อ่าทำไมครับ หลังจากที่นั่งรัดเข็มขัดนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากเลย เพราะว่าทำไมครับ ที่นั่งของเขาเป็นที่นั่งริมหน้าต่าง ก็ทำให้เขาทำไมครับ เห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอกของเครื่องบินทำไมครับ ตอนที่เครื่องบินขึ้นทะยานขึ้นฟ้า หลังจากหลังจากนั้นทำไมครับ หลายชั่วโมงต่อมาใช่ไหมครับ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็บริการทำไมครับ พวกเรา ในอาหารมื้อ มื้อเย็นนะครับ ก็คือมีก็ถ้าใครขึ้นเครื่องบินก็จะมีการบริการอาหารให้อยู่แล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นทำไมครับ ฉันก็ได้คุยกับผู้โดยสารข้างข้างๆฉัน ชื่อของเขาผู้ชายคนนี้ชื่อว่าอิดูเอโดทำไมครับ แล้วเขารู้สึกแบบหืมเซอร์ไพรส์มากเลยที่ทำไมครับ ที่รู้ว่าที่พบว่าทำไมครับอิดูเอโดทำไมครับ ก็เดินทางไปที่แคนาดาไปที่แวนคูเวอร์ที่เพื่อที่ไปเรียนภาษาอังกฤษในช่วงฤดูร้อนนี้นะครับ Finally, I watched an action movie and then our plane landed เห็นไหมครับอ่า Soon after that, I had a wonderful time in Canada. It was very fun and I made lots of new friends from all over the world. Next week, I will fly back to Mexico, but I will never forget my time here. เห็นไหมครับ เนี่ย เรียนดู ถ้าสมมติเราเจอในข้อสอบลักษณะแบบนี้ เราจะต้องทำไมครับ We have to you have to identify and correct um the mistakes. Then this will help you to understand more and more. ถ้าเราทำฝึกแบบนี้อยู่บ่อยๆ เราก็จะได้ทำความเข้าใจได้มากขึ้น และที่สำคัญนะครับ เจอแน่นอนในข้อสอบของครู เพื่อที่ว่าเราจะได้ทำไมครับ ฝึก และได้นำเอาไปใช้ มันไม่ได้เกี่ยวกับในทักษะของการที่เรียนไวยากรณ์ การเขียนอย่างเดียวนะครับ เราสามารถเอาไปพูดได้ถ้าสมมุติเราบอก last month last month I go to Mexico โอ้นี่คือผิดเลยนะครับเห็นไหมทักษะของการเขียนเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้เอาได้ได้ไปฝึกงานพูดด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดเราก็บอก last month I went to Mexico นะครับ เราจะต้องจำให้ได้ รูปของคำกริยาของ past simple tense ให้ดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมานับดูซิว่ามีตกหล่นไหม one two one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty twenty-one twenty-two twenty-three twenty-four twenty-five twenty-six twenty-seven twenty-eight twenty-nine thirty อ่า ครบ สามสิบ คำนะครับ เห็นไหมครับว่า past simple is not that too difficult. You guys can practice it by yourself.
Once you know what to do, you will love English. นักเรียนดูนะครับ ถ้าเราได้ฝึกอยู่บ่อยๆ เราได้ใช้อยู่บ่อยๆ เราได้ทำได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถนำไปใช้ในทักษะของภาษาอังกฤษได้ทั้งหมด โอเค thanks for coming today. I wish you guys have a lovely day. Take care and don't forget to practice English. Remember that practice is the best lesson for you. See you again next time. Goodbye. Take care.